วันที่ 18 กันยายน 2566 ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบรางวัลเยาวชนต้นแบบสืบสานศิลปวัฒนธรรม สาขาเยาวชนผู้เชิดชูอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ไทย เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. 2566 ให้กับเด็กหญิงกัญญาวี สายทอง นักเรียนในสังกัดโรงเรียนเทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน ตามโครงการปั้นเด็กเก่งให้เปล่งแสง โดยชมรมส่งเสริมกิจกรรมการแสดงเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย เพื่อส่งเสริมเยาวชนรักเรียน สำหรับเยาวชนผู้ที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนดี มีความวิริยะอุตสาหะ มีผลงานเป็นจิตสาธารณะ มีมารยาทเรียบร้อย โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 4 วัดศรีบัวบาน และคณะครูเข้าร่วม ณ ห้องทำงานนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี